ให้มันนิ่มจริงว่ะพี่ วันนี้ผมจะมาแนะนำขาตั้งกล้องวิดีโอนะครับ pinetapeak นะครับ เจ๋งยังไงไปดูนะครับ อย่างแรกตัวขาวัสดุเนี่ยทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ระบบล็อกไฟโซ่ เป็นบานพับแบบนี้ปรับระดับความสูงของขาตั้งได้อย่างรวดเร็ว เป็นขาที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแบบนี้เลยนะครับแน่นอนว่ามันไม่เบาเพราะว่ามันเป็นขาที่รองรับกล้อง cinema เอออะไรแบบนี้ได้สบายๆนะครับเขาจะมีด้ามจับมาให้แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะมียางจับมาให้แบบนี้ เราสามารถใช้สองอันนี้พยุงขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับเนี่ยแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ ในการปรับองศาขาตั้งนะครับหักขาเข้าอีกนิดนึงแบบนี้ดึงตัวบานพับตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ มันจะปรับได้อยู่ด้วยกันสามระดับนะครับ นี่คือระนาบที่ต่ำที่สุดนะครับ ที่เขาสามารถที่จะกางได้แบบนี้เลยนะครับ pinetapeak ตัวนี้นะครับ จะมีในส่วนของรูสำหรับตัวอุปกรณ์เสริมอย่างพวก Magic Arm ทั้งหลายแหล่นะครับ มีมาให้สองอันด้วยกันนะครับ เขาจะเป็นในส่วนของอาร์ลี่จะมีรูข้างๆอยู่ด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของหัวของเขาบ้างนะครับ ตัว Cedar ซี บี เจ็ด ตัวนี้นะครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งเลยก็คือนะครับเขามีในส่วนของตัว Half Ball นะครับ หรือว่า Coconut Head นะ ขยับ adjust ในส่วนของตัวระดับน้ำตรงนี้ได้ที่ตัวหัวแบบนี้นะครับ เมื่อได้เป็นที่พอใจแล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะดึงกลับมาแบบนี้ได้นะครับ หัวของเขาเองเนี่ยนะครับ สามารถที่จะปรับได้หลายรูปแบบนะครับ สามารถที่จะปรับในส่วนของแกน pan ได้นะครับ โดยการหมุนที่ตรงนี้แหละนะครับ มีให้เลือกด้วยกันสี่ระดับ ถ้าเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะลื่นแบบนี้เลยนะเห็นไหมฮะ ใช้แรงเท่าเดิมนะฮะ ไปที่สี่นี่ เห็นไหมว่าหนืดแล้วเห็นไหมฮะ แบบนี้เลยนะครับ ในแกนทิวก็สามารถที่จะปรับหนืดได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้างในนี้นะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าผมปรับไปที่หนึ่งปุ๊บนะฮะ เห็นไหมฮะว่ามันจะแบบลื่นมากนะครับ ถ้าผมไปที่ระดับหกนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะหนืดๆหน่อยเห็นไหมแบบนี้มันจะหนืดๆหนืดๆหน่อยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับผม เฮ้ยมันนิ่มจริงว่ะพี่ เนี่ยดูเออมันนิ่มจริงว่ะ มันไม่มีแบบกึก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 อะนึกว่าบอกว่า แค่แบบใช้นิ้วแตะไงนี่ผมซูมสุดนะครับ ระยะอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ ราวกับคนนก อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ counter balance นะครับ ปรับ counter balance ได้ทั้งหมด สิบ ระดับนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ในส่วนของ counter balance เนี่ยมันจะช่วย balance น้ำหนักของตัวกล้องนะครับ ให้มันไม่หล่นฟาดอ่ะนึกภาพออกว่า ในเรื่องของเพจเนี่ยนะครับเขาให้มาด้วยกัน สาม ตัวด้วยกัน เอาหัวบอลผมจะให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เขาสามารถที่จะถอดตัว half ball ตัวนี้ได้นะครับปลดตรงนี้ให้มันเป็นแบบคลายล็อกให้ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็หมุนข้างล่างออกนะครับ ข้างล่างเนี่ยเขาจะมีเป็นสกรูสองอันนะ ก็ต้องหมุนออกทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ยกขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะฮะ สำหรับสายวิดีโอจ๋าๆนะครับรองรับได้ตั้งแต่ถ่ายวิดีโอจริงจังนะครับ ไปจนถึงกล้อง cinema เลยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าผมเชื่อว่าช่างวิดีโอชอบแน่นอนนะครับ